จะมาอีกสิบคน เธอต้องวันนี้ครูมา guideline มาสอบถามว่าเธอจะ จะตอบเข้าตากรรมการไหม พรุ่งนี้ก็จะมาทดลองอยู่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็ตอบ เอ่อเธอก็ลองตอบฉะฉาน แล้วก็มาถึงก็ทักทายสวัสดี หลังจากจบปั๊บเธอขอบคุณครับคุณค่ะอนุรักษ์ให้เป็นธรรมชาติพูดจาให้ ให้ชัดถ้อยชัดคำหลักการก็นำเสนอว่าเรื่อง ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสชุดชุดชุดอะไรเนี่ย มันเป็นแบบไหน ทดลองทดลองให้ดู ทดลองให้ดูสองหลังจากนั้นก็มีอะไรต่อยอดไหมไม่มีก็ว่าไปโอเคครับเอาลุย อ่ะอันนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
จริงๆพอถึงเวลาปุ๊บเธอไปพูดก็เดินหนีเลยนะ เขาไม่สนใจเขามีเวลาน้อย เพราะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเข้าใจประโยคนี้ไหมปุ๊บปุ๊บออกมา
สวัสดีค่ะแลบแลบของเราก็จะเป็น อิเล็กโทรปฏิกิริยาอิเล็กโทรลิซิสนะคะ
ครับ
อุปกรณ์และสารเคมีจะเป็นดังนี้นะคะ สารสารละลายโซเดียมซัลเฟตค่ะ
ครับ
บีอุปกรณ์นะคะ จะมีบีเกอร์ขนาด ขนาดหนึ่งร้อยและขนาดหนึ่งหนึ่งร้อยและสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะ เข็มหมดสองสองอันนะคะ